สวัสดีครับ พวกเราทีมโรงเรียนตะพานหิน และนี่คือสมาชิกของเรา
เรามาเริ่มกันที่ pain point นะครับ ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ในสังคมของเราเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงภายในโรงเรียนมากขึ้น การกราดยิงในโรงเรียนเป็นตัวอย่างหนึ่งของเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตระหนกและความหวาดกลัวให้กับสถานศึกษาและชุมชนโดยรอบ เหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นในการพัฒนาระบบที่สามารถเตือนภัย และตอบสนองต่อสถานการณ์ความรุนแรงได้อย่างทันท่วงที ด้วยแรงจูงใจจากเหตุการณ์เหล่านี้ เราจึงหาวิธีที่สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือได้อย่างสะดวกสบายและรวดเร็ว โดยระบบของเราจะมีวิธีการใช้งานหลักๆสองวิธี คือการกดปุ่มเตือนภัยที่หน้าอุปกรณ์โดยตรง ใช้สำหรับกรณีที่อยู่ใกล้และมีความปลอดภัย และการกดผ่านแอปพลิเคชัน Blynk สำหรับกรณีที่อยู่ห่างจากอุปกรณ์ หรือบริเวณที่ติดตั้งอุปกรณ์นั้นไม่ปลอดภัย ซึ่งเราจะติดตั้งอุปกรณ์ไว้ใน สาม สถานที่ คือ โรงเรียน โรงพยาบาล และสถานีตำรวจ โดยเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู ไว้ก่อนแล้ว คือเมื่อได้รับสัญญาณเนี้ย ให้ทราบเลยว่าเกิดเหตุการณ์ความรุนแรงภายในโรงเรียนแล้ว เรายังมีการเชื่อมต่อกับระบบ ไอ โอ ที และยังมีการแจ้งเตือนจาก ไลน์ Notify อีกด้วย และนี่คือแผนผังการทำงานของเรานะครับ โดยระบบของเราจะทำการแจ้งเตือนในเวลา เจ็ดโมงของทุกๆวัน เพื่อให้ทราบว่าระบบยังคงออนไลน์อยู่ หากมีคนมากดปุ่ม ไม่ว่าจะจากอุปกรณ์หรือว่ากดผ่าน Blynk ระบบของเราจะทำการส่งสัญญาณไซเรนเตือนภัยไปยังโรงเรียน สถานีตำรวจ และโรงพยาบาล และจะมีข้อความแจ้งเตือนผ่านไลน์ด้วยครับ และนี่คือโครงสร้างอุปกรณ์ของเรานะครับ โดยมีไมโครบิตเป็นหัวใจหลัก และมีไซเรนในการแจ้งเตือนนะครับ แผนพัฒนาในอนาคตนะครับ ด้านฮาร์ดแวร์ เราจะลดชิ้นส่วนในการสร้างอุปกรณ์เพื่อลดต้นทุนการผลิต และสามารถสร้างอุปกรณ์ในจำนวนที่มากขึ้นได้ ส่วนด้านซอฟต์แวร์นะครับ เราจะจัดเก็บข้อมูลไปยังคลาวด์และส่งไปยัง เอ ไอ เพื่อให้ เอ ไอ นำมาวิเคราะห์และทำนายผลเหตุการณ์ล่วงหน้าครับ และสุดท้ายโครงงานของเรายังเกี่ยวข้องกับ SDGs อีกด้วย ซึ่งสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในใบสมัครนะครับ ต่อไปเป็นการสาธิตครับ และสุดท้ายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ